สวัสดีนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะมาถึงไม่รอช้านะท่านผู้ชมรีบตัดเหล็กเลยนะท่านผู้ชม นะ เรามาถึงแล้วช่างพงก็ลุงนี้นะ เอฟ ซี รีบลุยเลย
ตามนะ เอฟ ซี นะเพราะว่าเราหากินกับหน้าตานะ
นะครับ โอ้แว่นเจ้าดีเนาะ
ฮะ
นี่นะดูนะ เอฟ ซี แว่นกินขาด
ดีไหม ของแท้นะฮะของแท้นะฮะ
นะ เดี๋ยวเราก็จะขนเหล็กลงนะ เอฟ ซี นี่เราเอาเหล็กมาเพิ่มเติมอีกนะฮะ นะก็ เตรียมลุยเนาะเดี๋ยวเอาเหล็กลงนะท่านผู้ชม
หน้างานอย่ารอช้านะครับเขารอช้า
ไป เดี๋ยวเอาเหล็กลงนะพี่น้อง
ฟังพี่น้อง
มีถุงมือนะ
ว้าวแจ๋ว ใส่กันเลย มือสลับจับเหล็กไม่ลื่น ทำงานเพื่อความ safety ผมไปมีอยู่ถุงมือผ่าน ไปมาก็เอาแบบนี้แหละมันเออมัน ใช่ไม่ร้อนไม่ลื่นด้วย มันเหนียวเลย ถุงมือผ่าเอ้ามันเกี่ยวเข่าคืออยู่ เราขอเลือก เป็นคู่กันไหมนี่ ทำไมมันสีไม่เหมือนกัน ว่าลูกพี่เอาไปมั่วแล้วมั้ง สีอะไรไปนะน้ำเงินน้ำเงินเขียวของเรา สงสัยเหลือแค่นี้แหละพี่เอาไปละ ก็นะฮะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนเนาะ เอฟ ซี เนาะขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม โอ้ ครับผมครับ ครับครับครับ
ตายแล้วเหรอ เกิดอะไรพ่อ เสียแล้ว เกิดอะไรขึ้น
เอ้ย
ชาปนกิจไหม
ดีดีดี สวยจบ
อ่ะก็ขนเหล็กลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะ เอฟ ซี ฮะเกิดอะไรขึ้นช่างพง
ตาย
ฮะ
มันตายแล้ว
อ๋อเครื่องเจ้าบอกโอ้นึกว่าเครื่องข่อยโอ้ใจหาย
โอ
โอ้
ย้เจ้าพูดอย่างนี้ได้ยังไง
ย ใจหายแวบ
พ่อจะเอาเงินไหนซื้อล่ะนี่
นึกว่าเครื่องของข่อยโอ้ใจหายใจคว่ำพี่น้อง
ซ่อมซ่อมให้เบิ้งเรื่องอะไรมันขาดนะ
เมีย
เดี๋ยวเช็คก่อน
เมียให้แท้ข่อยค่ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วไหนมาที่นี่
ช่างพง
โอ้ยตายแล้วพี่น้องเอ้ย
บ้านถาวรไม่เสร็จแน่ๆพี่น้อง
ช่างพง ตกใจอย่างหนัก
อา
พี่น้องเอ่้ย
ของช่างพงใช่ไหมพังมันไม่ติดบ่
ของเอ็ดไนนั่นแหละ
โอ้จะหายใจคว่ำ เอฟ ซี นึกว่าของผมโน่นของผมสีสวยงาม
ไม่ใช่ของเจ้าอะไรสีแดง
ลอง
<laughs> แจ๋ว
ซื้อใหม่แล้วจะซื้อที่ไหน
เสียแล้วไม่เสียง่ายหรอก ไม่ใช่ของเสียง่ายหรอกเว้ย
ซื้อใหม่แล้วไปซื้อที่โน่นเนาะ
อ่ะมันไม่ติดเลยเหรอลองดูดิ
ไม่ติดเลย
ฮะ ดู
ทำไมมันเสียมันอยู่ๆมันก็เสียบ่หรือว่าเชื่อมแล้วเมื่อกี้นี่
มันไม่เสียมันอยู่ตรงนี้เลย
ยังไม่ได้เชื่อมเลย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปลองเสียบปลั๊กดูก่อนนะดูทดสอบก่อน
ทดสอบทดสอบ
ผมว่าปลั๊กหลวม ถ้าผมเสียบแล้วติดนี่ฮาเลยนะ
ไม่รู้หรอกมัน โอ้หาอะไรอะไรเลย
มันฮานะมันเป็นเหมือนตอนนั้นนะที่ไฟไฟดับนะ
ใช่ใช่
ปลั๊กหลวม
เอาลองดูลองดู
แต่ว่าไม่ติดอ่ะ
โอ้โห
เป็นไงบ้าง อย่าให้ได้ซื้อใหม่นะ
เดี๋ยว
เงินเดือนยังไม่ออก
อ่ะติดแล้ว
ถ้าเครื่องนี้เสียนี่ฤดูฝนน่ะไม่มีสิทธิ์ทำบ้านตัวเองเลยนะ
ขึ้นขึ้นเท่าไหร่
ฮะ
ขึ้นไฟ
ไม่รู้พี่หนูนากับพี่เดือนซื้อให้
เอ้าอยู่ๆมันก็เสียเฉยๆนี่นะ
อืม
เหรอ เสียบปลั๊กติดรูหรือเปล่าวะ
เสียบที่จมูกเจ้าดูสิ
เออเนาะ นึกว่าใช้อยู่ดีๆแล้วเสีย
เอาพี่น้องเอ้ยอย่าเงียบไปแบบนี้
เมื่อวานก็ยังดีๆอยู่เนาะ
มันรู้สึกว่าใจคอไม่ดีเลยนะคะ
เอฟ ซี งานเข้านะฮะ เอาไม่ใช่กล้องเรานี่หว่า
เฮ้ยจับ
อันเครื่องเชื่อมนี้เป็นเครื่องเชื่อมส่วนตัวนะพี่น้องเอ้ย
ไหนอะไรแล้ว
ตู้เสียนะ เอฟ ซี นะน้ำตาไหลเลยนะ
งานเข้าเลย
ตอนนี้ช่างไฟกำลังจะซ่อมอยู่นะ
ไปอะไรแล้ว
เอฟ ซี
ไม่ชอบรื้อ
หรือเนาะ
เออ
เออหรือของหนูเลยเหรอ
รื้อเดี๋ยวไปทำไม
เอาพี่หนูนามาดูคลิปนี้ดูนะพี่พี่ไทโซ่หรือ เครื่องเชื่อมที่พี่หนูนาซื้อให้แล้ว
เออ ไอ้ซิมรื้อแล้วรื้อชอบชอบรื้อ
อืม
ไม่ได้นะแบบนี้นะต้องเก็บเงินกันซื้อนะพี่น้องนะ
ไม่
หารกันนะพี่น้อง
เพราะของผมรอดไปของผมมีตู้เชื่อมของผมอยู่
โอ้แอนไนนี่แบบว่าสบายใจเลยนะเมียไม่ด่าแล้วพี่น้องเลย
ใช่ ตกใจนึกว่าของผมเสียเมื่อกี้นี่
<laughs> เดินมานี่แบบสั่นๆเลยใช่ไหม่
ใช เห็นว่าเสียเสียกันเลยก็แล้ว
ของกูแน่เลยของกูแน่เลย
ภาวนาขอให้เป็นช่างพง ใช่ ก็เลยภาวนาเมื่อกี้นี่ จบนะโมสามจบเลย
ตอนนี้พี่ไทโซ่กำลังรื้อนะพี่น้องนะ
รื้อไม่ซ่อมไม่ได้ซ่อมมันรื้อนะ
รื้อเลยเหรอพี่
ว่าทำไม เยอะแยะไม่ได้
รื้อรื้อแล้วก็ซ่อมให้ได้หน่อยนะ
เออไม่เสียนะเชื่อเนี่ย เออ
ไม่ มันไม่มีอันไปทำไหน
ทุบรวด ทุบรวด
เสียเสียง่ายขนาดนั้นก็ไม่ใช่เลย
ถ้าสมมุติว่าวันนี้ ซ่อมไม่ได้ของหนูเนาะ แล้วของเอสไนเสียอีกวันนี้ ตายแน่เรา
เอากาวช้างติดเลย กาวช้างหยอดเลย
ตอนนี้ใน เอฟ ซี ก็กำลังซ่อมเครื่องอยู่นะก็คงจะ
กำลังภาวะพะวงเลยทีเดียวพี่น้อง
ได้ใช้ตู้เชื่อมอันเดียวแล้วทีนี้ คือปกติงานเราจะวิ่งคู่กัน
ใช่
เพราะว่าจะขึ้นไปเชื่อมคานด้านบนนะ เอฟ ซี
โอ้
มันยังไม่ได้เชื่อมเลยนะแต้มมาไว้เฉยๆ
แต้มไว้เฉยๆเมื่อวาน
เดี๋ยววันนี้ว่าจะวิ่งเชื่อม แต่ว่าตู้เชื่อมดันเสียเลยพี่น้อง จบเลยเรา
โอ้มาต่อยเงียบกิ๊บเลย โอ้มาต่อยกลัวแม่มาต่อยว่า
อ่ะก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะ เอฟ ซี สวัสดีครับผม